สวัสดีครับพบกับผมเบียร์ในช่อง MR. Bee Reer ครับผม วันนี้ผมก็จะมีเมนูยำมาฝากครับ เป็นยำเล็บมือนางนะครับผมนี่ครับก็จะมี หมูสับ เล็บมือนางแล้วก็หมูยอครับผมผักต่างๆนะครับ ผมก็จัดมาอย่างดีเลย นะครับผมนี่ น้ำยำนะครับ ผมไม่เทน้ำยำมาใส่ก่อนก็คือว่าผมจะโชว์ตรงนี้ก่อนเลย นี่เห็นไหม คนๆคักๆให้พี่น้องได้ดูกันเลย นะครับ มา ไม่เราไม่พูดเยอะครับผม ราดแล้วก็ลุยกันเลยครับ โอ้ ลงไปแล้ว จะคุกคุกคุกเลย ครับผมอุ้ย น้ำยำเยอะมากเลยครับ มาครับเรามาชิมก่อนเลย ถาดของเรา ถาดใหญ่ๆดูเล็กไปเลยนะครับผม มา กรึบกรับกรึบกรับดีมากนะครับพี่น้อง สุดยอด หมูยอ ผมหิว ผมก็เลยบ่ปากบ่เว้า แซ่บ น้ำปลาร้าข้นๆ นัวๆ เลยครับพี่น้อง แซ่บ ดู ตบตามด้วยชาเขียวครับผม มี FC ส่งชาเขียวมาให้ครับผม ละมุนละไมละม่อม ครับผม อิ่มแล้วครับผมก็ สำหรับปิดคลิปวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของเบียร์ด้วยนะครับ ชื่อช่อง Mr. Bee Reer ครับผมทั้ง YouTube แล้วก็แฟนเพจนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เบียร์ในการทำช่อง YouTube ทำช่องแฟนเพจนะครับผม ครับฝากนะครับผมสำหรับวันนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม